ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์ งวดประจำวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด สาม เจาะ สามหนึ่ง สามศูนย์ และ สามสี่ เม็ดเดียว สามเจ็ด ชุด สามตัว แปด เจ็ด สาม เก้า สาม ห้า และ หนึ่ง สาม แปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ